สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาทำการสร้าง Banner นะคะ โดยการใช้โค้ดนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ ให้เรานะคะ เปิด Joomla ในส่วนของผู้ดูแลระบบขึ้นมานะคะ เมื่อเราทำการเปิด Joomla ในส่วนของผู้ดูแลระบบขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปที่ส่วนของ Component นะคะ แล้วก็เลือก Banner นะคะ เมื่อเราทำการเลือก Banner เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะแสดงหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของการสร้าง อ่า Category นะคะ ให้กับ Banner ได้นะคะ แต่อันนี้ใหม่ไม่สร้างนะคะ ก็คลิกที่ New เลยค่ะ ก็ในการสร้าง Banner นะคะ ก็จะสามารถทำด้วยกัน สอง แบบด้วยกันนะคะ ก็คือ อ่า การใส่รูปของตัว Banner ลงไปได้เลยนะคะ แต่คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาสร้าง Banner โดยการใช้โค้ดนะคะ ก็ให้เราใส่ชื่อ Banner ลงไปนะคะ อันนี้เดี๋ยว จากนั้นนะคะ ก็ให้เรานะคะ เลือก type ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น custom นะคะ เมื่อเราเปลี่ยน type ตัว Banner เรียบร้อยนะคะ เราก็เอาโค้ดนะคะ มาวางในช่อง custom code นะคะ โค้ดนี้นะคะ ก็จะเป็นโค้ดรูปภาพของ Banner เรานะคะ วิธีนี้ก็จะมีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือ สมมุติว่าเราไม่มีไฟล์รูปจริงๆ เราก็สามารถใช้ตัวโค้ด html ของรูปนั้นได้นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวใหม่อัพรูปขึ้นตัวฝากไดเอ่อฝากไฟล์รูปฟรีนะคะ ก็จะเอาโค้ดมานะคะ เมื่อเราได้โค้ดตัวที่เป็น html image เรียบร้อยนะคะ ก็มาวางในตำแหน่ง custom code นะคะ ด้านล่างนี้นะคะ ที่เป็นคลิก ยู อาร์ แอล นะคะ ก็คือเป็น ยู อาร์ แอล ของเว็บหรือของลิงก์ที่เราต้องการที่จะคลิกรูปภาพตัว Banner แล้วก็ไปโผล่ที่เว็บนั้นนะคะ อันนี้ใหม่ไม่ใส่ละกันนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ Category นะคะ อันนี้เราไม่ได้สร้างไว้ก็เลยไม่มีนะคะ เมื่อเราทำการสร้างเสร็จแล้วก็ให้เรากดบันทึกได้เลยค่ะ เมื่อเราบันทึกแล้วนะคะ เราก็จะได้ตัวป้ายโฆษณาหรือว่าตัว Banner มาเรียบร้อยนะคะ ในเรื่องของวิธีการใช้งานนะคะ ก็ให้เราเปิดในส่วนของหน้าเว็บนะคะ อันนี้เรายังไม่มีอ่า อ๋อ เรามีการในเรื่องของการใช้งานนะคะ ให้เรานะคะ สร้างตัวโมดูลนะคะขึ้นมานะคะ แล้วก็ อ่า อันนี้ใหม่ทำการสร้างโมดูลไว้เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิกเข้าไปให้ดู สร้างโมดูลแล้วก็เลือกที่เป็น Banner นะคะ เมื่อเราเลือกที่เป็น Banner เรียบร้อยแล้วก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา อันนี้ก็ให้เราใส่ในเรื่องของ title หรือชื่อของ Banner นั่นเอง แล้วก็ เมื่อเราทำการใส่ชื่อของ Banner เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มากำหนดตัว position นะคะ ให้มันแสดงในส่วนไหนนะคะ เมื่อเรากำหนดตัว position เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กด save นะคะ เราก็จะได้ตัว Banner ขึ้นมาอยู่บน position ที่เรากำหนดไว้นะคะ ก็จะได้แบบรูปนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไปกำหนดในส่วนอื่นเนี่ย รูปภาพมันก็จะไปอยู่ในส่วนอื่นนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับวิธีการสร้าง แบนเนอร์โดยการใช้โค้ดนะคะ ขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ